จะมาคั่วให้สุก คั่วใส่กับรสดี เราไปชมกันเลยค่ะ ดักแด้เราก็ มาคั่วใส่กระทะนะคะ พี่น้อง คั่วดักแด้ดักแด้ดักแด้ คั่วให้สุก ให้หอม คั่วให้แห้งค่ะ มาเราซื้อมาเราก็มาล้างน้ำ ล้างน้ำเสร็จเราก็มาคั่ว คั่วให้แห้ง มันจะอมน้ำมันจะมีน้ำอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็มาเอาใส่รสดีค่ะ คั่วใส่รสดี เราต้องคั่วให้แห้งนะคะ ถึงจะอร่อย ชิมก่อนรสชาติ พอแล้วเค็มแล้วพอดีแล้ว คั่วให้แห้งนะคะ พี่น้องมันถึงจะอร่อย เราเอาน้ำให้มันแห้งเลย เหยาะรสดีลงไปหน่อยหนึ่ง สวัสดีนะคะ ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยค่ะ ทักทายสบายดีกันนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ วันนี้รวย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 ขอให้รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้รวย วันนี้หวยออก ซื้อตัวไหนนะพี่น้อง วันนี้รวยรวยก็ขอให้รวยสมปรารถนา เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ สดชื่นแจ่มใสร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ขอให้รวยรวยรวยสมปรารถนาค่ะ คั่วให้แห้งค่ะพี่น้อง คั่วให้แห้ง คั่วให้หอม ดักแด้ค่ะดักแด้ดักแด้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ ทักทายสบายดีกันนะคะ ไหม้แล้วมั้งพี่น้อง ไม่หรือเปล่า ไม่หรือเปล่าโอ้ยหอมแล้ว แห้งแล้วแห้งแล้ว แห้งแล้วพี่น้อง แห้งแล้วแห้งแล้วหอมแล้ว อย่างนี้เรียกว่าแห้งแล้วหอมแล้ว <laughs> ออกจะไหม้แล้วพี่น้อง ไฟแรงไปหน่อยหนึ่ง คั่วให้แห้งคั่วให้หอม ซื้อมาเราก็ล้างน้ำก่อนนะคะ แล้วก็เราก็เอามาคั่ว ไหม้เลยพี่น้อง เสร็จแล้วจะทอดปลานิลนะคะ เดี๋ยวจานมาตักก่อน สวัสดีค่ะ15 ล้านดวงใจ สวัสดีค่ะคุณนานครขอบคุณนะคะ วันนี้ก็เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ